แฟนกับนอนเลือกอะไร กลัฟ คณาวุฒิตอบสถานะหัวใจชัด อีกหนึ่งหนุ่มสุดฮอตที่ช่วงนี้เรียกได้ว่าทำงานหนัก จนแฟนๆแอบห่วงแบบสุดๆเลยทีเดียว สำหรับพระเอกมากฝีมืออย่างกลัฟ คณาวุฒิ ที่ล่าสุดได้เลิกออกงานพบปะแฟนคลับอีกครั้ง ก่อนให้สัมภาษณ์ถึงวันแม่ที่ผ่านมาว่ามีโอกาสนำพวงมาลัยไปกราบคุณแม่ พร้อมให้พรเป็นหอมาหนึ่งฟอด อีกทั้งยังเผยว่าคุณแม่ยังห่วงเรื่องเดิมๆ คือเรื่องสุขภาพ เพราะเราทำงานหนัก และบางวันเราก็พักผ่อนไม่เพียงพอ ในส่วนของสถานะหัวใจคุณแม่ก็มีถามบ้าง ก็บอกว่าเอาเวลาไหนไปหาเวลานอนยังไม่มีเลย เมื่อถามว่าแม่หวงไม่อยากให้มี หนุ่มกลัฟเผยว่าไม่เชิงหวงหรอก เป็นการอัปเดตเรื่องราวระหว่างกันเท่านั้นเอง ในส่วนเรื่องสาวๆ คุณแม่ให้อิสระในการตัดสินใจ เพราะถ้าเราตัดสินใจเลือกรักใครคุณแม่ก็รักด้วย ซึ่งด้านหนุ่มกลัฟเผยว่าสถานะหัวใจในเรื่องของความรักของตนนั้นเป็นเส้นขนาน เอาไว้ก่อน มีก็ทักๆบ้าง แต่ตัวเราไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เมื่อถามชัดๆว่าระหว่างแฟนกับนอนเลือกอะไร เจ้าตัวตอบกลับในทันทีว่าเลือกนอนครับ ที่หนึ่งในใจครับ ช่วงนี้ถ้ามีเวลาว่างก็อยากพักผ่อนให้เยอะๆครับ